สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจั๊วจบสกอร์นะครับเมื่อวานก็ยินดีกับพี่ๆในกลุ่มอีกเช่นเคยนะครับชุดสเต็ปเราเข้ากันอีกแล้วครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์นะครับสามารถเข้ามาได้ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับวันนี้ครับวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมก็มีนะครับฟุตบอลห้าคู่มาฝากพี่ๆกันที่หน้าช่องอีกเช่นเคยนะครับและก็ไม่ลืมนะครับที่จะนำเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมนะครับมาแจกให้กับพี่ๆหน้าช่องด้วยนะครับเพียงพี่ๆทายผลคู่ฟุตบอลนะครับที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาให้หนึ่งคู่นะครับส่วนจะเป็นคู่ไหนในวันนี้และกฎกติกาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังในคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับเอาละครับวันนี้ครับวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับและผมก็เอาทิศทางนะครับจำนวนห้าคู่มาฝากพี่ๆกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ที่เอามาฝากกันนะครับจะอยู่ในศึกตุรกีซูเปอร์ลีกครับแล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับซีรีอาอิตาลีลีกเอิงฝรั่งเศสและลาลิกาสเปนครับก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมจั๊วจบสกอร์ขอรบกวนเวลาพี่ๆสักครู่เดียวครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องจั๊วจบสกอร์เพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับเอาเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับ มาที่คู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกครับเป็นการพบกันระหว่างกาลาตาซารายครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนอันตันยาสปอร์ Head to Head คู่นี้ครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งครับกาลาตาซารายนะครับเอาชนะไปสิบเอ็ดครั้งเสมอกันไปสี่ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของทางกาลาตาซารายกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับนัดล่าสุดครับกาลาตาซารายครับเอาชนะมาหนึ่งครั้งเสมอไปสี่ครั้งยังไม่แพ้เลยครับคุณผู้ชมครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะอารัญญาสปอร์นะครับที่หนึ่งประตูต่อสองครับส่วนสี่นัดที่เสมอมานะครับตามนี้เลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของอันตันยาสปอร์กันหน่อยดีกว่านะครับห้านัดล่าสุดนะครับอันตันยาสปอร์ชนะมาสองครั้งครับเสมอไปหนึ่งครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะลิเซ่สปอร์นะครับไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองนะครับบุกไปแพ้ทางเฟเนบาเช่นะครับที่สามประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สามนะครับเปิดบ้านแพ้กับเบชิกตัสนะครับไปที่หนึ่งประตูต่อสองครับนัดที่สี่ครับเปิดบ้านเอาชนะคาซิมปาซานะครับไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนนัดที่ห้านะครับบุกไปเสมอกับทางอาดาน่าเดมี่สปอร์นะครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับในบ้านของทางกาลาตาซารายกันหน่อยดีกว่านะครับซึ่งห้านัดล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับห้านัดล่าสุดของทางกาลาตาซารายนะครับเอาชนะไปสองครั้งครับเสมอไปสามครั้งครับสามนัดล่าสุดที่เสมอมานะครับมีเปิดบ้านเสมอกับทางคอนยาสปอร์นะครับไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองนะครับเปิดบ้านเสมอกับทางเฟเนบาเช่นะครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับและนัดที่สามนะครับเปิดบ้านเสมอกับทางอาร์เซอักมานะครับไปที่สองประตูต่อสองครับส่วนที่ชนะในบ้านนะครับในนัดที่สี่นะครับคือเปิดบ้านเอาชนะอาดาน่าเดนามี่นะครับไปที่สามประตูต่อศูนย์ครับนัดที่ห้านะครับเปิดบ้านเอาชนะคอนยาสปอร์นะครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับถือว่าฟอร์มในช่วงนี้นะครับของกาลาตาซารายนะครับดูดีเลยครับคุณผู้ชมครับน่าติดตามเลยฮะ เดี๋ยวไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดการเล่นเกมเยือนนะครับของอัตตันยาสปอร์กันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดนะครับบุกแพ้กับทางเฟเนเบเช่นะครับที่สามประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองนะครับบุกไปเสมอกับทางอารานาเดมี่สปอร์นะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สามครับบุกไปแพ้ทางโบรัมสปอร์นะครับไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สี่นะครับบุกไปชนะทางฮาไทสปอร์นะครับที่สองประตูต่อสามครับและนัดที่ห้านะครับบุกไปแพ้ทางกอสเตเปนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผลงานห้านัดที่ผ่านมาของอัตตันยาสปอร์นะครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งครับเสมอไปหนึ่งครั้งแพ้ไปถึงสามครั้งครับเรียกได้เลยนะครับว่าฟอร์มช่วงนี้นะครับดูแย่เลยครับคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านแผนการเล่นของเจ้าบ้านนะครับคาดว่าในวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับส่วนผู้เล่นหลักๆที่จะลงในวันนี้นะครับของทางกาลาตาสลายนะครับจะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮมครับโมราต้าแล้วก็ลูคัสตอเรล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูแผนและผู้เล่นฝั่งทีมเยือนมั่งดีกว่านะครับคาดว่าในวันนี้นะครับอัตตันยาสปอร์นะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับส่วนทางผู้เล่นหลักในวันนี้นะครับของอัตตันยาสปอร์นะครับจะมีแซมราซันนะครับแล้วก็ไบอันซามูดิโอนะครับโจทย์คู่นี้นะครับเปิดให้ทางเจ้าบ้านอย่างกาลาตาสลายนะครับเป็นต่อถึงสองลูกครับคุณผู้ชมครับซึ่งวันนี้นะครับแน่อยู่แล้วครับอย่างน้อยเนี่ยกาลาตาสลายต้องเอาชนะสามลูกขึ้นไปครับและวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับแถมเกมในลีกซีซั่นนี้นะครับกาลาตาสลายเนี่ยชนะมาเจ็ดครับเสมอมาสามครับจากสิบนัดเกมหลังที่พบกันต้องบอกเลยว่านะครับเกมนี้เนี่ยได้เปรียบทางจิตใจอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างกาลาตาสลายซัดในบ้านกระจายแน่นอนครับต่อกันที่คู่ที่สองนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นนักบุญซังเปาลีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฮอฟเฟนไฮม์ เอช ทู เอช คู่นี้ครับเคยพบกันมาทั้งหมดสี่ครั้งครับซังเปาลีเอาชนะไปหนึ่งครั้งฮอฟเฟนไฮม์ชนะสองครั้งเสมอกันไปหนึ่งครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านนักบุญซังเปาลีกันหน่อยดีกว่านะครับห้านัดล่าสุดครับซังเปาลีเสมอมาหนึ่งครับแพ้ไปถึงสี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เละเทะจริงๆนะช่วงนี้นัดล่าสุดนะครับซังเปาลีครับบุกไปเสมอทางโวบวกนะครับมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองนะครับเปิดบ้านแพ้ทางดอร์ทมุนด์ครับที่ศูนย์ประตูต่อสองครับนัดที่สามนะครับบุกไปแพ้ทางไมล์ศูนย์ห้าครับที่สองประตูต่อศูนย์นัดที่สี่นะครับเปิดบ้านแพ้ทางไฟบวกครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับและนัดที่ห้านะครับเปิดบ้านแพ้ทางไรซิกนะครับไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหต้องบอกเลยนะครับช่วงนี้ฟอร์มล่าสุดของซังเปาลีเนี่ยดูแย่มากเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างดีกว่านะครับฮอฟเฟนไฮม์ครับห้านัดล่าสุดเอาชนะมาสองครั้งครับเสมอไปสองครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับนัดแรกครับเปิดบ้านเสมอกับทาง เอฟ ซี ไฮเดนไฮนะครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองนะครับบุกไปเอาชนะโบคุมครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สามนะครับเปิดบ้านเสมอกับทางสตุตการ์ดครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สี่นะครับบุกไปเอาชนะเวเดอร์เบเมนครับที่หนึ่งประตูต่อสามครับและนัดที่ห้านะครับเปิดบ้านแพ้ทางยูเนียนเบอร์ลินที่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับก็บอกได้เลยนะครับว่าฟอร์มล่าสุดของฮอฟเฟนไฮม์ช่วงนี้นะครับถือว่าดูได้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูเกมห้านัดล่าสุดนะครับในบ้านของทางซังเปาลีกันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับห้านัดล่าสุดนะครับในบ้านของซังเปาลีนะครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งครับเสมอหนึ่งครั้งแพ้ไปสามครั้งครับนัดแรกนะครับเปิดบ้านแพ้ทางดอร์ทมุนด์ครับที่ศูนย์ประตูต่อสองครับและนัดที่สองครับเปิดบ้านแพ้ทางไฟบวกครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนัดที่สามนะครับเปิดบ้านเสมอกับทางอัลฟ์บวกนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและนัดที่สี่นะครับเปิดบ้านชนะยูเนียนเบอร์ลินไปที่สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนนัดที่ห้านะครับเปิดบ้านแพ้ทางแฟรงก์เฟิร์ตไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ซึ่งเกมในบ้านห้านัดล่าสุดของทางซังเปาลีนะครับก็ยังถือว่ายังดูไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับยังถือว่าเละอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปดูแผนและผู้เล่นนะครับของทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่านะครับว่าวันนี้จะมาในแผนอะไรกันบ้างครับมาดูทางเจ้าบ้านอย่างซังเปาลีกันก่อนเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับคาดว่าซังเปาลีครับจะมาในแผน สาม สี่ สาม ครับผู้เล่นหลักๆนะครับวันนี้ที่จะลงของทางซังเปาลีนะครับแน่นอนเลยครับจะมีดานิเอลซีนานี่นะครับแล้วก็แจ็คสันเออร์ไวท์ครับวันนี้ครับฮอฟเฟนไฮครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับส่วนตัวผู้เล่นหลักๆในวันนี้นะครับของทางฮอฟเฟนไฮครับจะมีคลิฟออบันแล้วก็อันเดกามาริสครับและโจทย์คู่นี้นะครับเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอย่างซังเปาลีนะครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมก็คิดนะครับว่าเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยของทางซังเปาลีเนี่ยดูเละเทะมากนะครับซึ่งโจทย์เปิดมาอย่างนี้ครับทายไม่ยากครับคุณผู้ชมครับผมขอไปทางทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮดีกว่านะครับน่าลุ้นกว่าเยอะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจั๊วจบสกอร์นะครับขอจบสกอร์ไปที่ทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮนะครับล่าประตูแน่นอนครับวันนี้ มาถึงคู่ที่สามประจำวันนี้นะครับในศึกเซเรียอาอิตาลีครับเราอยู่กันที่เจนัวครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเลเช่ครับ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งครับเป็นเจนัวครับเอาชนะไปหกครั้งเลเช่เอาชนะหนึ่งครั้งเสมอกันไปสี่ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านเจนัวกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดล่าสุดนะครับเจนัวเอาชนะมาหนึ่งครั้งครับเสมอไปสามครั้งครับแพ้ไปหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับเจนัวครับบุกไปเสมอกับกายารีครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองครับเปิดบ้านเสมอกับทางเอมโปรีครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สามนะครับบุกไปแพ้ให้กับทางอินเตอร์มิลานครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สี่นะครับเปิดบ้านเอาชนะเวเนเซียนะครับไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับนัดที่ห้านะครับบุกไปเสมอกับโตริโน่นะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางเจนัวในช่วงนี้นะครับถือว่าล้มลุกคลุกคลานนะครับแต่ก็พอดูได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเลเช่กันบ้างดีกว่านะครับห้านัดล่าสุดครับเสมอมาสองแพ้มาสามครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ให้กับทางเอซีมิลานครับที่สองประตูต่อสามครับนัดที่สองครับบุกไปแพ้กับทางฟลอเรนติน่านะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สามนะครับเปิดบ้านแพ้กับทางอูดิเนเซ่นะครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สี่นะครับบุกไปเสมอกับทางมอนซ่าครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์และนัดที่ห้านะครับเปิดบ้านเสมอกับทางโบโลญญาครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแม่ห้านัดล่าสุดของทางเลเช่นะครับช่วงนี้เนี่ยไม่ชนะเลยครับคุณผู้ชมครับถือว่าฟอร์มในช่วงนี้นะครับของทางเลเช่เนี่ยก็น่าเป็นห่วงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเกมในบ้านและเกมเยือนนะครับของทางเจนัวและเลเช่กันหน่อยดีกว่านะครับว่าห้านัดล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างเจนัวกันก่อนเลยดีกว่านะครับเกมในบ้านห้านัดล่าสุดของทางเจนัวครับเอาชนะไปสามครั้งครับเสมอมาหนึ่งครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอกับทางเอมโปลีไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองครับเปิดบ้านเอาชนะเวเนเซียนะครับไปที่สองประตูต่อศูนย์นัดที่สามเปิดบ้านเอาชนะมอนซาไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สี่ครับเปิดบ้านเอาชนะปาม่าไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและนัดที่ห้านะครับเปิดบ้านแพ้กับทางนาโปลีไปที่หนึ่งประตูต่อสองครับเรียกได้เลยนะครับว่าฟอร์มล่าสุดนะครับในบ้านของทางเจนัวเนี่ยถือว่ายังพอดูได้ครับคุณผู้ชมครับชนะไปสามครั้งครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปเพียงหนึ่งเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมเยือนของทางเลเช่ห้านัดล่าสุดกันมั่งดีกว่านะครับห้านัดล่าสุดครับเกมเยือนของเลเช่ครับชนะมาสองครั้งครับเสมอไปหนึ่งครั้งแพ้ไปสองครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับเลเช่บุกไปเยือนฟิออเรนติน่าครับแพ้มาที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองนะครับบุกไปเยือนมอนซ่านะครับเสมอกันมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สามนะครับบุกไปเอาชนะปาม่ามาที่หนึ่งประตูต่อสามครับนัดที่สี่นะครับบุกไปแพ้กับทางกายาลี่นะครับที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับและนัดที่ห้านะครับบุกไปเอาชนะเอมโบลีครับที่หนึ่งประตูต่อสามครับถือว่าเกมเยือนในช่วงนี้ของเลเช่นะครับยังดูดีกว่าในห้านัดล่าสุดนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูแผนการเล่นและผู้เล่นของทั้งสองทีมในวันนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างเจนัวกันก่อนเลยดีกว่านะครับเจนัวครับวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับคุณผู้ชมครับส่วนผู้เล่นหลักๆนะครับที่คาดว่าจะลงในวันนี้ของทางเจนัวนะครับจะมีอันเดอาปินามอนติครับเจฟเอคาเตอร์และก็อเล็กซานโดซานโนรีครับส่วนทางทีมเยือนอย่างเลเช่นะครับวันนี้ก็จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันครับผู้เล่นหลักที่จะลงในวันนี้นะครับจะมีเมดอนเบลิชาครับแล้วก็ลัสนาคูลีบาลีครับและโจทย์ในวันนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเจนัวนะครับเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับซึ่งคู่นี้นะครับผมมองว่าทางเลเช่นะครับช่วงนี้ฟอร์มกำลังย่ำแย่นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับเพิ่งแพ้มาสามเกมรวดเลยครับส่วนทางเจนัวนะครับแม้ว่าจะไร้ชัยมาเหมือนกันนะครับในสามเกมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ยเจนัวโดดเด่นเหมือนกันนะครับคู่นี้ครับผมเลยขอจบสกอร์นะครับไปทางเจ้าบ้านอย่างเจนัวนะครับยิงได้แน่นอนครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับประจำวันนี้ครับในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นการพบกันระหว่างนีสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโอแซครับซึ่งคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ วี พี นะครับที่ผมหยิบยกขึ้นมาให้พี่ๆนะครับร่วมทายผลกันนะครับว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะและจบกันด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับหากพี่ๆคนไหนนะครับที่ทายผลถูกครับรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจากทางจั๊วจบสกอร์ไปเลยครับทางเข้าร่วมทายผลกิจกรรมนะครับไปกดที่ลิงก์นะครับที่ผมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟังบทวิเคราะห์คู่นี้กันเลยดีกว่าครับ Head to Head คู่นี้ครับพบกันมาทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งครับนีสเอาชนะไปห้าครั้งครับโอแซเอาชนะไปสี่ครั้งเสมอกันไปสองครั้งครับซึ่งฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของนีสนะครับเอาชนะไปสี่ครับแพ้ไปเพียงหนึ่งเท่านั้นเองครับนัดล่าสุดครับนีสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลียงครับนัดนี้นะครับแพ้ทางลียงไปที่ศูนย์ประตูต่อสองครับนัดที่สองนะครับไปบุกเอาชนะแซงเอเตียนนะครับที่หนึ่งประตูต่อสามครับนัดที่สามครับเปิดบ้านเอาชนะมองโปริเย่นะครับไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สี่นะครับบุกไปเยือนเลอาฟครับเอาชนะมาได้ที่หนึ่งประตูต่อสามครับนัดที่ห้านะครับเปิดบ้านเอาชนะรองนะครับไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับเรียกได้เลยนะครับว่าฟอร์มห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาของนีสเนี่ยถือว่าดูดีมากๆครับคุณผู้ชมครับมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับทางฝั่งทีมเยือนอย่างโอแซกันบ้างดีกว่านะครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับของทางโอแซครับเอาชนะไปสองครั้งครับเสมอสองครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดครับโอแซบุกไปเอาชนะแรงนะครับที่ศูนย์ประตูต่อสองครับนัดที่สองนะครับเปิดบ้านแพ้ทางสตาร์บุกนะครับไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สามนะครับเปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซยนะครับไปที่สามประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สี่นะครับบุกไปเสมอกับทางเบรสครับที่สองประตูต่อสอง แล้วก็นัดที่ห้านะครับเปิดบ้านเสมอกับทางตูรูสนะครับที่สองประตูต่อสองเช่นกันครับฟอร์มล่าสุดของทางโอแซนะครับช่วงนี้นะครับก็ยังถือว่าดูดีนะครับคุณผู้ชมครับแต่ดูดีน้อยกว่าทางนิดหน่อยครับเดี๋ยวเราไปดูห้านัดล่าสุดนะครับเกมในบ้านของทางนี้กันหน่อยดีกว่านะครับห้านัดล่าสุดครับนีสเอาชนะมาสามครั้งครับเสมอไปหนึ่งครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับนัดล่าสุดครับที่เปิดบ้านแพ้ทางลียงไปนะครับที่ศูนย์ประตูต่อสองครับนัดที่สองนะครับเปิดบ้านเอาชนะมองโปริเย่นะครับไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สามนะครับเปิดบ้านเอาชนะรองนะครับไปที่สองประตูต่อศูนย์เช่นกันครับนัดที่สี่นะครับเปิดบ้านเสมอกับทางโบโดกิมนะครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่ห้านะครับเปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซยนะครับไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับเรียกได้เลยนะครับว่าฟอร์มในบ้านก็ดูดีเช่นกันนะครับสำหรับนี้ในช่วงนี้ครับถือว่า top form เลยครับส่วนทางเกมเยือนนะครับล่าสุดของทีมเยือนอย่างโอแซนะครับในช่วงนี้ครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้ไปสามครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับโอแซครับบุกไปเอาชนะแรงนะครับในบ้านที่ศูนย์ประตูต่อสองครับนัดที่สองครับบุกไปเสมอกับทางเบรฟครับที่สองประตูต่อสองครับนัดที่สามนะครับบุกไปแพ้ทางโมนาโกนะครับที่สี่ประตูต่อสองนัดที่สี่นะครับบุกไปแพ้ทางอองเช่นะครับที่สองประตูต่อศูนย์ครับนัดที่ห้านะครับบุกไปแพ้ทางสตาร์ทบุกนะครับที่สามประตูต่อหนึ่งต้องบอกเลยครับว่าเกมเยือนล่าสุดของทางโอแซในช่วงนี้นะครับดูห่วยสุดๆครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูแผนการเล่นนะครับของทางนี้และโอแชร์กันหน่อยดีกว่านะครับว่าวันนี้จะมาในแผนอะไรกันบ้างครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับฝั่งนี้กันเลยครับวันนี้ครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งครับโดยที่จะมีผู้เล่นหลักๆนะครับที่จะลงครับอีวานแกซองแล้วก็แกตันอาบรัดครับส่วนทางทีมเยือนโอแซนะครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นกันครับทางผู้เล่นหลักๆที่จะลงในวันนี้นะครับของทางฝั่งโอแซครับจะมีทีโอแบร์ฮาเมทาเร่แล้วก็เกตองแปแรงครับส่วนโจทย์คู่นี้นะครับเปิดมาให้นี้นะครับเจ้าบ้านเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครับคุณผู้ชมครับและคู่นี้ครับผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นคู่ วี พี ครับผมขอไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับแบบ วี พี ให้กับพี่ๆในกลุ่มแล้วกันครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้ชุดสเต็ป วี พี ในทุกๆวันนะครับสามารถเข้ามาในกลุ่มของจั๊วจบสกอร์ได้ครับรับรองไม่ผิดหวังกันแน่นอนครับหวานเจี๊ยบกันทุกๆวันเพราะเรามีของดีเลยอยากแบ่งปันให้กับพี่ๆครับ มาถึงคู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับเราอยู่ในศึกลาลิก้าสเปนนะครับคู่นี้ครับลาสพาลมัสครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนอาราเบส head to head คู่นี้ครับพบกันมาทั้งหมด สิบสาม ครั้งครับลาสพาลมัสชนะไป สอง ครั้งอาราเบสชนะไป สี่ ครั้งเสมอกันไป เจ็ด ครั้ง ส่วนฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านพาลมัสนะครับช่วงนี้นะครับบอกเลยว่าเหลวเป๋วมากครับคุณผู้ชมครับเสมอไป หนึ่ง ครั้งแพ้ไป สี่ ครั้งครับยังไม่ชนะเลยฮะซึ่งนัดล่าสุดครับพาลมัสครับบุกไปเยือนเบติสแพ้เบติสมานะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองนะครับบุกไปเสมอกับทางบายาโดลิดนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ที่แพ้มาตามนี้เลยครับส่วนทางฟอร์มล่าสุดนะครับของทางทีมเยือนอย่างอาราเบสนะครับช่วงนี้ต้องบอกเลยครับฟอร์มแย่ไม่ต่างกันกับทางเจ้าบ้านพาวมัสนะครับห้านัดล่าสุดนะครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งครับเสมอไปสองครั้งแพ้ไปสองครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะบิยาเรียวนะครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองนะครับบุกไปเสมอกับทางมายอร์กานะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สามนะครับเปิดบ้านแพ้กับทางเอสเปนยอนนะครับไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สี่นะครับบุกไปเสมอกับทางรากาเนสนะครับที่สามประตูต่อสามครับและนัดที่ห้านะครับเปิดบ้านพ่ายแพ้กับทางเกตาเฟ่นะครับไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านล่าสุดนะครับของทางพาวมัสนะครับผมนะเอาชนะไปหนึ่งครั้งครับเสมอหนึ่งครั้งแพ้ไปถึงสามครั้งครับส่วนนัดที่เอาชนะมาได้นะครับจะมีเปิดบ้านชนะเอเปนยอนนะครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนนัดที่แพ้และเสมอนี่ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ มาดูฝั่งฟอร์มทีมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับเกมเยือนของอาราเบสเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับแต่ยังถือว่าดูดีกว่าทางเจ้าบ้านหน่อยนะครับเอาชนะมาหนึ่งครั้งครับเสมอไปสามครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดที่ออกไปชนะมาล่าสุดนะครับคือออกไปชนะเรอัลเบติสนะครับที่หนึ่งประตูต่อสามครับและนัดที่บุกไปเสมอกับแพ้นะครับตามนี้เลยครับคุณผู้ชมครับส่วนแผนการเล่นนะครับในวันนี้ของทางเจ้าบ้านพาวมัสนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับซึ่งผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงในวันนี้นะครับจะมีฟาบิโอซินวาครับซันโดรามิเลสและก็สเตฟานบาเยติสครับตัวนี้ยืมมาจากลิเวอร์พูลนะครับทีเด็ดครับส่วนทางแผนของอาราเบสนะครับทีมเยือนในวันนี้ครับคาดว่าจะมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับผู้เล่นหลักที่คาดว่าจะลงในวันนี้ของทางอาราเบสนะครับจะมีคิกเก้กาเซียแล้วก็คาร์ลอสมาตินครับส่วนโจทย์คู่นี้นะครับเปิดมาให้ทางทีมเยือนอย่างอาราเบสนะครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าทั้งสองทีมนะครับจะเละเทะและอยู่ในโซนตกชั้นทั้งคู่นะครับแต่ผมคิดว่าเจ้าบ้านพาวมัสนะครับเสียเปรียบจากสถิติการพบกันนะครับเก้าเกมหลังนี้ด้วยครับเพราะว่าพบกันเก้าเกมหลังนี้ครับพาวมัสนะครับเสมอมาสองครับแพ้ไปถึงเจ็ดครับซึ่งผมบอกเลยว่าพาวมัสเจ้าบ้านวันนี้ไม่น่าเชียร์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเลยขอจบสกอร์นะครับไปทางทีมเยือนอย่างอาราเบสน่าเล่นครับ และนี่นะครับก็คือห้าคู่ที่ผมให้เป็นทิศทางให้กับพี่ๆหน้าช่องในวันนี้นะครับและผมต้องย้ำก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นเพียงทิศทางนะครับความเป็นไปได้นะครับส่วนพี่ๆจะเอาไปหรือไม่เอาไปนะครับแล้วแต่พี่ๆเลยครับแต่ถ้าพี่ๆนะครับอยากได้ชัวร์ๆนะครับชุด วี พี ของเราเนี่ยมีจัดให้ครับในกลุ่มของจั๊วจบสกอร์ครับส่วนทางเข้านะครับผมปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วนะครับผมรับรองครับพี่ๆคนไหนที่เข้ามาในกลุ่มจั๊วจบสกอร์นะครับไม่เงียบไม่เหงาแน่นอนครับเรามีกิจกรรมนะครับในกลุ่มให้กับพี่ๆได้ร่วมสนุกกันทุกวันครับรวมถึงบอลสดนะครับบอลสเต็ปนะครับที่เข้าแบบชัวร์ๆนะครับตัว วี พี นะครับจึงบอกไว้เลยนะครับว่าสำหรับจั๊วจบสกอร์นะครับมีของดีไม่มีเก็บไว้คนเดียวครับแบ่งให้กับพี่ๆนะครับที่ผมรักได้เสมอครับเอาละครับวันนี้ผมต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับก่อนไปฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องจั๊วจบสกอร์ไว้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับไว้พบกันใหม่นะครับในทุกๆเช้าของวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ